สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทั่วไทยครับผมมิ y y oon, สเตอร์เกษตรยั่งยืนจากบริษัทเวิร์คคลาสอินโนเวชั่นได้มานี่ครับลัดเลาะตามเขาขึ้นมาโอ้โหทั้งสูงทั้งชันทั้งจิงจริงก็หมายความว่าชันมากมาอย่างที่นี่คือที่ตำบลแม่นาเติงอำเภอปลายจังหวัดแม่ฮ่องสอนปรธรรมดาครับเพราะวันนี้นะครับผมจะขออนุญาตอ่ะคือโปโมคือขอบคุณผู้ที่เดินทางขึ้นมาในช่วงของร่องแมมลุยสวนครับผม สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่สวนส้มนะคะเราอยู่กันที่สวนของใครขอเชิญพบกับเจ้าของสวนได้เลยค่ะสวัสดีครับผมชื่อไพศาลแท้มีครับอยู่บ้านปังแปกต <Okay. S 2> ำบลแม่เติองอำเภอปลายครับเจ้าแม่สอนพี่ไพศาลก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามากี่ปีแล้วคะใช้ตลอดครับสามปีสามปีมาแล้วใช่ไหมคะคที่นี่เนี่ยคะ่ะมีส้มทั้งหมดกี่ต้นคะใน <ผม S 1> ที่สวนผมมีมีแปดร้อยกว่าต้น แปดร้อยต้นเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องได้ประมาณกี่ตันนะคะปกติแล้วก็ตอนนี้เลยค่ะตอนนี้ก็ออกไปแลวประมาณหกร้อยกว่าตะกะหกร้อยกว่าตากาเนี่ยนะตากะหนึ่งมันกี่กิโลนะคะมียี่สิบยี่สบสองยี่สองกิโลอ๋อหกร้อยกว่าละนี่ยังไม่ให้ติดเยอะควรส้มที่ที่เห็นอยู่เนี่ยคือไม่ให้ติดเยอะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเก็บใกล้จะหมดแล้วใช่ไหมคะรุ่นแรกอันนี้คือรุ่นแรกค่ะแล้วตอนที่ใช้ของเรากับ ก่อนใช้หลังใช้เป็นยังไงบ้างคะที่เราเห็นัะแล้วคะก่อนใช้เป็นยังไงบ้างคะก่อนที่จะใช้ก่อนก่อนเมื่อต้นมันจะเหลืองใบจะเหลืองครับไม่เขียวแบบนี้ก่อนจะใช้ก็มันไม่ไม่ค่อยดีครับลูกไม่ค่อยสวยน้ำหนักก็ไม่ค่อยดีค่ะทําส้มมากี่ปีแล้วคะสามปีกว่าแล้วเคยใช้ของที่อื่นก่อนไหมคะก่อนที่ก่อนที่มาใช้ของเราอ่ะก่อนก่อนที่จะใช้ตั้นก็เคยใช้เมื่อก่อนน่ไม่สวยเหมือนแบบนี้ไม่ดีเหมือนตัวนี้ค่ะต้องใช้อะไรบ้างคะที่จะจับใบแล้วก็ ซื้อไปพวกฮอร์โมนอะเร่งทำใบแต่ก็ไม่ไม่ดีเท่านี้ค่ะต้นทุนเยอะกว่านี้ใช่เขาก็พอดีมีพี่แนะนำเลยพอดีเห็นเขามาดูสวนไอ้พี่พี่ชายนะค่ะไอผมบอกว่าพี่ลองไปดูสวนผมหน่อยอส้มมันไม่ค่อยดีเพราะว่ามันเหลืองไงแล้วพาเขามาเลยแล้วเขาก็แนะนาตัวนี้ให้ใช้ตัวนี้ใช้ลองใช้ก็ประมาณสักขึ้นเดือนก็ สั่งตลอดเลยเห็นว่ามันเขียวไงดีขึ้นเยอะแ่ก่อนถ้าไม่ใช้ตัวนี้นี่มันจะเหลืองเลยทั้งสวนใบมันเอ่าแล้วเวลาฉีดพ่นเนี่ยคะกี่วันครั้งอะไรเงี้ยคะแล้วก็ตอนหน้าฝนก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับไม่เกินสิบวันน่ะแต่ถ้าหน้าหน้าหนาวแบบนี้ก็ประมาณสิบกว่าวันสิบวันสิบกว่าวันฉีดยังไงคะเวลาฉีดพ่นฉีดฉีดลงมาเลยตั้งแต่ใบอ่ะค่ะลงดินเลยใช่ตัวนี้ตัวนี้ใส่ประมาณสิบช้อนอ่ะตอน ตอนใส่ใหม่ค่ะตัวนี้ก็ไปผสมน้ำ1ลิตรแล้วก็แล้วใส่ปลากระป๋องไงฟาปลากระปองอ่ะแกะกินแล้วใส่สองกระปองค่ะแล้วน้ำต่อน้ำเท่าไหร่คะสองร้อยลิตรน้ำสองร้อยลิตรใส่สามร้อยซีซีใช่ไหมคะใช่สองกระปองก็คือสามร้อยซีซีใช่อันนี้ก็คือเป็นส้มในฤดูใช่ค่ะแล้วก็ปกติมันจะมีส้มนอกฤดูด้วยอย่างนั้นใช่ไหมงเราได้ขายตอนปีที่ผ่านมาตอนอฤดู ตูเสร็จก็ออกมารุ่นนี้แ้รุ่นนี้เสร็จก็จะต่อรุ่นนี้อีกรุ่นนี้อีกก็คือมีทั้งปีเลย <laughs> ใช่มีส้มทั้งปีค่ะรุ่นที่สองนี่จะเก็บได้เดือนไหนอะคะประมาณประมาณเดือน,นก่อนเข้าพรรษาก่อนเข้าพรรษามิถุนาประมาณนั้นใช่ไหมคะมิถุนาอ๋อไซนี้ราคาเท่าไหร่คะเนี่ยเพราะนมันมันอยู่ที่ส้มด้วยถ้าเผียวดีค่ะ <c oughs> ก็ประมาณวันนั้นผมขายสี่สิบเบอร,ร์หกสี่สิบแล้วเบอร,ร์เบอร,ร์ห้าก็สามสิบเบอร์สี่ก็ยี่สิบลงมา ให้จ่ายเยอะไหมคะต้นทุนตอนนี้อ๋อลดเลยพวกฮอร์โมนค่ะยาฆ่า,มาแมลงก็ลดอะ่ะเพราะว่าจิตตัวนี้ไม่เห็นไม่เห็นมาเลยเพีย้ยไฟก็มีเพีย้ยไฟครับค่ะ,คะก็คือหายไม่มีเลยปกติถ้าไม่พ่นตัวนี้นะโอ้เยอะมากเลยเพีย้ยไฟไลายแดงถีเสื้อด้วยเสื้อจะวางขายเราจะเป็น้หนอนไง ยาพ่นตัวนี้ไม่เห็นมีนะไม่มีก็คือลดปุ๋ยทางดินบ้างลดปุ๋ยทางดินด้วยนะคะยาจะใบไม่ใส่เลยไม่ใส่เลยแล้วก็พวกยาฆ่าแมลงก็ลดลงใช่แต่ลดได้ลดแต่ใช้ได้ใช้แต่ยังไม่ไม่ค่อยได้ใช้เยอะไงเหมือนอาใช้นิดหน่อยใช้นิดหน่อยอ่าก็คือใช้บ้างนี่คะแล้วต้นทุนปีนี้ผ่านมานี่กี่บาทคะเนี่ยไม่ถึงแสนอะประมาณน่าหกหมื่นกว่าบาทอะอค่าปุ๋ยค่ายาเมื่อก่อนที่ผม ไม่โฆษณานะว่าตัวนี้ดีตัวนี้ดีดค่ะแต่ผมพ่นให้ดูเลยในสวนน่ะคนผ่านไปผ่านมาว่าไอ้นี่พ่อนอะไรมผมผมไม่บอกนะว่าไอ้พ่นยาตัวนี้นะผมไม่ได้ไป,ไปโฆษณาให้เขาก็พ่นในสวนเนี่ยพ่นไปตัวอย่างเลยพี่พ่นพ่นยาอะไรน่อยเขียวตอนนี้ตอนนี้ก็มีคนใช้เยอะแล้วในบ้านนี้ซื้อคนไหนสิบชุดก็ม,ม,มีเห็นคนเอเขาใช้หลายหลายคนนะก็ต้องขอขอบคุณครับคุณพี่ไพศาลนะครับ อ่ะคือโมโมะนักๆเลยนะครับเพราะว่าพี่ไพศาลได้เปิดสวนส้มแล้วเฮาได้มาเยี่ยมเยียนมาดูผลงานความสําเร็จของเวิร์ลแพนเวิร์ลแพนไคโตซานโดยบริษัทเวิร์คัสอินโนเวชั่นก็มาถึงที่นี่เรียกว่ามีความสุขกัอทั่วหน้าโอเคครับท่านรองครับก็เนี่ยค่ะมันเป็นความภาคภูมิใจของเราเช่นเดียวกันนะคะที่ได้มีผลิตภัณฑ์ดีๆที่สามารถช่วยเกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ไม่มีสารพิเจอปนเพิ่มผลกําไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนโอ้โหนี่ก็เรียกกันว่าลุยกันมาหลายสวนเวลาก็ค่าลงค่าลงอากาศก็นาวก็เน็ตวันเือหกเือเจ็ดก็นาวเลือใจมาที่นี่ครับนอกจากได้ความรู้ได้สิ่งที่มีคุณค่าเพื่อเกษตรกรทั่วประเทศไทยได้รู้ว่าสวนส้มจังหวัดแม่สอนแห่งนี้ไม่ธรรมดาจริงๆขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณพี่น้องครับอ๋อวันนั้นอ่ะ เอาตอนตอนผมขายก่เอาไปร้อยหก,กตะก้าตะก้ามีเบอร์สีตะก,กา้าแล้เบอร์หกน้ำเลย6,7,8อ่ถึงเบอร์ปราคาเบอร์หอยู่ที่40บาทอ่ะครับเบอร์ห้าแล้วก็เบอร์สีไหนครับบาทาบอโ,อโอ้ <laughs> เบอรันไรนบออไหนเบอร์หกนะไหนเบอร์อ่ะคนเดียวเรื่อยๆอัน้ก็อก็ประมาณนี้แหละเบอร์หกอืมโอเคอันนั้นเบอร์เจ็ดอันนี้ก็เบอร์เจ็ดอ่ะเบอร์เจ็ดขึ้นเบอร์แปด